หนึ่งร้อย ล้านซื้อ ลิซ่า รวย หนึ่งร้อย ล้านซื้อ ลิซ่า มาครอง เปิดค่าตัว เอ วราวุธ ใช้เงินเป็นฟ่อนซื้อดาราทั้งช่องเจ็ดมาอยู่ในมือ อดีตย้อนกลับไปเมื่อสิบกว่าปีก่อนเอ วราวุธ เจนธนากุล มีอาชีพเป็นนักวิเคราะห์การลงทุนปัจจุบันเขาคือพิธีกรที่ใครหลายคนคุ้นหน้า และผู้บริหารบริษัทผลิตรายการโทรทัศน์ที่ประสบความสำเร็จอย่าง Sense Entertainment ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ใครคนหนึ่งจะเปลี่ยนเส้นทางชีวิต เพียงแต่ถ้าดูความเป็นไปก่อนและหลังในช่วงสิบกว่าปีที่ผ่านมานี้ของเอใครหลายคนรวมถึงผมคงได้แต่ตั้งคำถามว่าทำไมมันถึงเป็นคนละเส้นทางกันได้ถึงเพียงนี้ และทำยังไงการเปลี่ยนสายงานของเขาถึงยังประสบความสำเร็จในปีหน้า Sense Entertainment จะมีอายุครบ สิบ ปี สี่สิบแปด รายการคือจำนวนรายการโทรทัศน์ทั้งหมดที่ Sense Entertainment สร้างสรรค์ขึ้น ตั้งแต่ก่อตั้งบริษัท และในจำนวนนั้นมี แปด รายการที่ออนแอร์เรียกเสียงหัวเราะ และความเบิกบานใจ ให้กับคนดูอยู่ทุกวันนี้อย่างที่ใครหลายคนทราบว่าส่วนหนึ่งในรายการเหล่านี้เอรับหน้าที่เป็นพิธีกรเอง แต่ลงลึกไปกว่านั้นคือทุกรายการทั้งหมดที่ว่ามาเอยังเป็นผู้บริหารที่ลงไปมีส่วนร่วมในการตัดสินใจเกี่ยวกับรายการอยู่เสมอ รายการของ Sense Entertainment จะแบ่งคร่าวๆได้สองรูปแบบคือหนึ่งรายการที่พวกเขาซื้อ format มาจากต่างประเทศ และสองรายการที่เกิดจากความคิดสร้างสรรค์ของพวกเขาเอง ซึ่งก็เป็นทิศทางของบริษัทที่อดีตนักวิเคราะห์การลงทุนวางแผนไว้เช่นกัน อีกทั้งล่าสุดเขาเองได้ทุ่มเงินมหาศาลเพื่อซื้อตัวลิซ่า ลลิสา มาเป็นพรีเซนเตอร์เครื่องสำอางแบรนด์ดังสำหรับการขยับมาในตลาด retail ของเซนส์เรียกได้ว่าเริ่มต้นก็ mass ได้แล้ว เพราะการคว้าศิลปินไทย ที่ดังไกลระดับอินเตอร์อย่างลิซ่า ลลิสามโนบาล หรือ ลิซ่า Blackpink ในการมาเป็นพรีเซนเตอร์และ brand ambassador ให้กับ Moonshot ประเทศไทย เนื่องจากทางศิลปิน Blackpink ได้เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ Moonshot ในการทำตลาดระดับอินเตอร์อยู่แล้ว